ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับดูดีไหม Talk to me จับมือผี เย้ Talk to me เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคาดหวังมากเลย คือมันมาจากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ เลยนะเว้ย เอ ทเวนตี้โฟร์ เป็นค่ายที่แบบ แต่ละเรื่องมันแปลกใหม่ทั้งนั้นเลยผมดูเรื่องไหนมันก็มันกันซะไปหมดเลยเว้ย มันก็ช่วยไม่ได้ มันก็ต้องคาดหวังกันสักหน่อยนะกับเรื่องนี้ แล้วไปดู trailer ปุ๊บแหม trailer เนี่ย trailer นี่มันดีจริงๆเลยนะ ชอบไอ้ตรง run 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 มากเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสักนิดนึงก็แล้วกัน แต่เดี๋ยวมันต้องมี trailer ส่งเข้ารีวิวนี่นะ เอาเป็นว่า run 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 trailer ส่งเข้ารีวิวนั่นแหละ แล้วก็ไปรีวิว อ่าไปเลยไปเลย
Oh my god.
They like you. Talk to me.
Talk to me มีเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ได้ไปเจอกับมือเซรามิกสุดเท่ที่มีความสามารถทำให้เราคุยกับผีและถูกผีสิงได้ โดยวิธีการใช้งานมือนี้ก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่จุดเทียน จับมือและก็พูดออกไป คุยกับฉัน สิงฉันเลยพนม และมีกฎเพียงแค่ข้อเดียว ห้ามถูกผีสิงเกิน เก้าสิบ วินาที ไม่งั้นมันจะไม่ออก มันจะแบบมันชอบใจอะอยู่นานแล้วชอบใจ ซึ่งการถูกผีสิงในเรื่องนี้เขาตีความออกมาว่ามันมันไง มันสนุกไง กลุ่มเด็กวัยคะนองกับความมันที่แปลกใหม่ มันมันมากไปหน่อยจนทำให้เกิดเรื่องบางอย่างที่ทำให้ชีวิตของกลุ่มวัยรุ่นนี้จะเปลี่ยนไปตลอดกาล เกิดอะไรขึ้นกันแน่มือนี้มาจากไหนถูกผีสิงสนุกยังไงหมาตัวนี้จะตายหรือเปล่า ไปหาคำตอบกันได้ที่ Talk to me จับมือผี ใช้อย่างเป็นทางการวันที่เจ็ดกันยายนนี้ เรื่องนี้กำกับโดยเจ้าของช่องและเก้าและเก้าคุณแดนนี่ฟิลิปโปกับคุณไมเคิลฟิลิปโปหนังเรื่องนี้ใช้ทุนสร้าง สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้ทำเงินไปได้แล้วที่ หกสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ แถมยังได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไปในทิศทางที่ดี ตอนนี้ได้มีประกาศสร้างภาคสองแล้วทางผู้กำกับได้กล่าวไว้ว่า ตอนที่เราเขียนภาคแรก เราก็อดไม่ได้ที่จะเขียนฉากสำหรับภาคต่อด้วย ซึ่งมือปริศนามันมีตำนานเล่าขานอยู่ และการสานต่อเรื่องราวของตัวละครก็ทุกข้อทุกส่วนของมือล้วนมีประวัติเบื้องหลังมากมาย แน่นอนว่าฉากเรานี่ถือเป็นฉากของภาคต่อ ดังนั้นพวกเราคิดว่ามันมีอะไรให้ไปกันต่ออีกเยอะ ให้พิสูจน์กันอีกเยอะ ให้ดูกันอีกเยอะ เอาเป็นว่าอ่านโพยเสร็จแล้ว รายการนี้จะเป็นรีวิวของผมแล้วไปคำเตือนสักหน่อยดีกว่า หลังจากนี้ผมจะไม่มีโพยไม่มีสคริปต์พูดตามความรู้สึกของผมคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปความเห็นตรงไหนอะไม่พอใจเลยเพ่เพ่พูดอะไรนะก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมอ่านทุกอันนะ แต่อาจจะไม่ได้ตอบแค่นั้นเอง มา ขอเปิดด้วยสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องนี้เลยก็แล้วกันนะ ความบันเทิง ความเดาทางยากอะ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ <laughs> ผมคิดในใจบ่อยมากเลยว่าแบบเอ้ยแกเอาอย่างนี้เลยเหรอวะแล้วผมแบบเอามือก่ายหน้าผากอยู่ สองสาม รอบเลยตอนตอนอยู่ในโรงนะครับ ส่วนในเรื่องความหลอนความเครียดความกดดันสำหรับคนที่เตรียมใจมาดูหนังผี เรื่องนี้ยังอยู่กลางๆค่อนไปมากนะครับถ้ามิซอมมาได้ เก้า เรื่องนี้จะประมาณ เจ็ด ไม่ก็ หกจุดห้าแถวๆนี้ความเครียดความกดดันนะ และก็สิ่งที่ผมชอบที่ผมนึกออกก็จะมีฉากตอนโดนสิงละกัน ฉากตอนโดนสิงช่วงแรกๆอ่ะ เป็นอะไรที่แบบโอ้โห มันเท่อะคือมันมันเป็นการโดนสิงที่เท่จังเลยอะเออมันเท่แล้วมันมันอ่ะ ถึงพอสิงสิงสิงช่วงหลังๆ จะเริ่มหนักหน่วงขึ้นก็เถอะ ก็เอาเป็นว่าต้องลองไปดูนะ จะได้รู้ว่าหนักหน่วงขึ้นคือยังไง ถ้าเกิดถามว่าดูดีไหมอะไรก็ ก็ถ้าคุณเป็นแฟนหนังผี เป็นแฟนความเครียด เป็นแฟน เอ ทเวนตี้โฟร์ อ่ะ ยังไงมันก็ต้องไปดูล่ะเนาะ เอาเป็นว่าผมขอจั่วหัวว่าสำหรับคนที่ไม่ควรไปดูแล้วกัน เออ คนที่ไม่ควรไปดูที่ผมนึกออกตอนนี้ก็จะมีคนที่ดูฉากรุนแรงไม่ได้นะครับ รุนแรงในระดับแบบระดับแบบเยินอะระดับแบบแหวะอะไรอย่างนั้นอะเป็นน้องๆมิซอมมาเลย แต่อาจจะไม่ทำร้ายจิตใจเท่ามิซอมมาเฉยๆ มาสรุปกันดีกว่าสำหรับผมที่ไปดูเรื่องนี้ด้วยความคาดหวังนะครับ ดูเสร็จแล้วก็ยังไม่ผิดหวังนะ ดูแล้วก็ยัง เออเออมันต้องประมาณนี่แหละที่คาดหวังอะเยี่ยมกุ๊กเลยเยี่ยมกุ๊กเลย แต่ยังไม่ถึงขั้นขึ้นหิ้งเฉยๆ ยังไม่ใช่แบบแกต้องไปดูให้ได้นะ ยังอยู่ระดับแบบ แก แก แกต้องลองไปดูนะอะอะไรประมาณนี้ โอเค วันนี้ผมขอพอเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่